สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตันตันกิจกรรมดีๆ เน้นกิจกรรมง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองครับ กับพบกับรายการขอเถอะขอร้อง นะเป็นรายการที่ผมตั้งใจจะแนะนำสถานที่ฝึกร้องเพลง ร้านคาราโอเกะ ที่เน้นให้ผู้ใช้บริการ ได้มาร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับ รวมถึงจะต้องทำคลิปร้องเพลงด้วยตัวเองด้วย นะจริงๆผมตั้งใจจะร้องสักสองเพลงครับ มีเพลงช้าหนึ่ง แล้วก็เพลงเร็วอย่างละหนึ่ง นะครับ แต่หลังจาก episode ที่แล้วที่ผม <laughs> ได้ทำเพลงแรกไปก่อนนะครับ แล้วก็ส่งการบ้านให้คุณครูโมนา อาจารย์ก็เลยให้บทเรียนท้าทายมาอีกครับ เพลงที่สองเลย นะครับ ชื่อเพลงรักเธอนิรันดร์ ของคุณศิริศักดิ์อิทธิผลพานิชครับ น่าจะเป็นเพลงประกอบละคร เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมา เพลงประกอบละครรอยรักรอยอดีต นะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องต้องขอขอบคุณคุณครูมากๆ เพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งตอนที่ผมเริ่มฝึกร้องเพลง ด้วยตัวคนเดียว คือเราไม่รู้จริงๆครับว่าเราร้องด้วยคีย์อะไร เรามีความสามารถแค่ไหน เราจะฝึกไปได้แค่ไหน หรือเราจะฝึกอะไรไม่ได้เลย ต้องร้องตามสภาพที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ เพราะเราไม่ได้ฝึกตั้งแต่ตอนเล็กๆนะมาฝึกตอนอายุเยอะแล้ว นะครับ เราอาจจะมีข้อจำกัด ของโดยเฉพาะเรื่องเสียงเนี่ยแน่นอนครับ ผมบอกตรงครับ ร้องไม่เก่ง พลังเสียงแทบไม่มีร้องแค่ รอบสองรอบเสียงก็แทบจะหมดแล้วนะครับ หลังจากผมได้รับโจทย์มานะครับ อันดับแรกผมก็ต้องไปถามก่อน ว่าเป็น นี่คือเวอร์ชันนี้จริงไหมนะครับ เวอร์ชันต้นฉบับเลย นะครับ โอเคครับ มีโชคดีครับ มีอยู่เวอร์ชันเดียวของคุณศิริศักดิ์อิทธิผลพานิช นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สอง ก็ต้องจำเนื้อครับ ผมยังจำคำแนะนำของคุณครูมาได้อย่างแม่นยำครับ จะร้องเพลงให้ได้ จำเป็นต้องจำเนื้อให้ได้ ต้องร้องให้จนกว่ามันจะเข้าปากนะครับ โชคดีมาก ขอบคุณอาจารย์จริงครับ เพราะเพลงนี้เนื้อสั้น มีท่อนฮุกสองรอบ ในรอบที่สามก็แค่เปลี่ยน ตัดคำว่านิรันดรออก โอเคครับ ผมท่องชั่วโมงหนึ่งก็จำได้แล้วครับ โอ้โหยังดีนะที่อาจารย์ไม่ให้โจทย์ที่เนื้อเพลงยาวกว่านี้ไม่งั้นลำบากผมแน่เลย นะครับ ท่องเนื้อประมาณหนึ่งชั่วโมง ได้นะ ต่อไปก็ต้องฝึกร้องกับ ดนตรีประกอบ ที่เป็น instrumental version ผมอาจจะออกเสียงไม่ค่อยชัดนะครับต้องขออภัย ไม่ไม่ได้เป็นตัวคลิปคาราโอเกะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นดนตรี ใกล้เคียงกับดนตรีของต้นฉบับ ถ้าเป็นคาราโอเกะมันจะมีตัวเมโลดี้นำเสียงก่อน ซึ่ง ผมว่าผมฟังแล้วมันมันไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่ นะครับโอเค ผมใช้เวลาอัดก็ประมาณสองรอบครับ อ่าก็ลอง ติดตามชมได้เลยครับ ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก ให้เราจากกันแต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจ ฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกันแต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจ ฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ